ครับต่อคลิปที่2นะฮะ คลิปแขนจีบยกนะฮะ นี่อันนี้ผมตัดมาแล้วนะฮะ2เส้นนะฮะ สำคัญนะครับ ใครทำแขนจีบแล้วไม่ได้ตัดตรงนี้ออก2เส้นนี้ผิดนะครับลายมันจะตกฮะ นะฮะโอเคครับ มาดูวิธีทำแขน นะฮะ จุดนี้นะครับ ตีตรงเลยครับ นะฮะจุดนี้นะฮะตีตรงแล้วตัดออก ครับ นะฮะ ตั้งฉากขึ้นไปนะฮะเส้นนี้นะฮะตั้งฉากขึ้นไป ผมเช็คก่อนเท่าไหร่ มันจะได้ฉาก20ครึ่ง 20ครึ่ง 20ครึ่ง พื้นฐานเลยนะฮะนี่ฮะ ขึ้นไป 3.5 นะฮะ 3.5 นะฮะเซนนะฮะ ออกมาด้านข้างนี่ 0.5 0.5 นะครับเนี่ย เซนนะครับ แล้วตรงหัวแขนนี่เราตัดมาครึ่งหนึ่งเลยครับ คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะฮะ แขนยกทำยากครับ นี่ฮะ เอาไว้ที่ 0.5 นะฮะแล้วปลายแขนตรงนี้ให้ตกที่มุมกระดาษเนี่ยฮะ เนี่ยให้ตกตรงมุมกระดาษเนี่ยฮะ นะครับ ยากนะครับแขนยก แต่มันก็มีวิธีทำอยู่ครับ นะจากโค้งนี้นะฮะดูดีนะครับโค้งนี้นะฮะ แล้วก็วัดคร่าวๆเข้ามาฮะเนี่ย ให้มันโค้งให้สวยงามนะครับ ขึ้นไป3ถึง 2.5 แต่ผมเริ่มที่ 2.5 ก่อนนะ 2.5 ถึง 3 นะครับแล้วก็โค้งเลยครับ เขาเรียกแขนยกนะฮะ แขนตุ๊กตาครับถ้าไม่ทำจีบก็รูดเอานะฮะก็เป็นแขนตุ๊กตาแล้วครับ อันนี้แขนหน้านะฮะ มาดู นะฮะ วัดออกมาจากจุดกลางนะฮะ 1.5 ในตำรามีนะฮะ 1.5 นะฮะจุดนี้นะฮะ ตีให้ขนานลงมาเลยครับ เนี่ยขนานกับเส้นนี้ครับ5 เซน นะครับจากจุดนี้ถึงจุดนี้5 เซน นะครับแล้วก็วัด จีบ3 เซน นะครับจีบนี้3 เซนนะฮะ หาร2ก็เท่ากับ 1.5 ทำเป็นแนวไว้ครับ นะฮะ 1.5 3 เซน แล้วก็ 2.5 2.5 นะฮะแล้วก็วัดลงมา3 เซน หาร2 3 เซนนะฮะเส้นนี้3 เซนเมื่อกี้มันผมวัดผิดโอเคครับ แบ่งครึ่งนะฮะ ที่ตั้งฉากลงมาฮะเนี่ยตั้งฉาก กับเส้นนี้ครับ5 เซน โอเคเราได้2จีบแล้ว ทั่วๆไปก็ทำกัน2จีบนะฮะ แล้วอันนี้เราตัด กระดาษเกินๆไว้ก่อนนะครับ จีบเลยครับ เวลาจีบเนี่ยก็ จีบออกมาหาตัวเราฮะ นะฮะจีบ ทำยากหน่อย นี่ถ้าเป็นกระดาษขาว ที่สร้างแพทเทิร์นก็จะยากหน่อยอันนี้เป็นกระดาษลอกลายก็เลยนิ่มหน่อยนะฮะ ตรงนี้ดักตรงๆไว้เลยครับ ดักตรงๆไว้เลยฮะ นะแล้วก็ตัดออกนะครับเพราะต้องตัดออกครับเพราะมันต้องเช็คครับ เนี่ยจากตรงนี้นะฮะพอถึงตรงนี้นะดักตรงเลยฮะเนี่ยฮะ ตรงๆเลยครับ นะฮะ นี่ฮะแขนจีบนะฮะ ทีนี้ผมจะมาเช็คมันต้องเช็คที่แขนด้วยนะครับ เช็คที่แขนหน้า ถ้าไม่ได้เราก็ต้องปรับนะฮะ ดูนะฮะได้ไหมนะฮะ เกินไปนิดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะมาตกตรงนี้ฮะ จุดที่เข้าแขนเนี่ยฮะมันเกินไปนิดหนึ่งนะฮะ มันเกินไปนิดหนึ่งเราก็กิน นะ กินลงมานิดหนึ่งครับ ดักตรงๆเลยฮะ ยากนะครับ แขนจีบ แต่ยังไงก็ต้องทำนะฮะ อันนี้ผมสอนวิธีง่ายๆแล้วนะฮะแต่ว่า เอาไปเข้าแขนได้เลยนะฮะไม่มีปัญหาครับ เพราะเราเช็คอย่างนี้แล้วเนี่ยเช็คแล้ว นะ โอเคเนี่ยได้แล้วครับ นะฮะ จุดนี้กับจุดนี้ตรงกัน เนี่ยจุดหัวแขนเนี่ยฮะ กับตัวเสื้อตรงกันก็โอเคแล้วฮะจบแล้วฮะ อีกข้างหนึ่งก๊อปปี้เลยฮะ เนี่ยดักตรงๆนี้เลยฮะเนี่ยฮะ ยังไงก็ต้องหัดทำนะ เพราะว่ามันต้องใช้อะครับ นะฮะพอได้เสร็จแล้วเราก็พับเลยฮะ นี่ฮะพับครึ่ง นะลองมาเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ วาดแขนหลัง นะฮะ ประมาณ 0.75 นะฮะ 0.75 นะฮะเราวาดแขนหลังตัดเลยฮะ วิธีทำง่ายๆนะฮะไม่ยุ่งยาก นี่ชิ้นหลังนะฮะแขนหลัง เสร็จแล้วครับแขนยก นะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาต่อ กระดาษที่เราตัดเอาไว้เนี่ยแขนเนี่ยฮะต่อเส้นเดิมเนี่ยฮะ บางคนถามว่าครูเนี่ยเรายกขึ้นไปอย่างเงี้ยยกขึ้นไป3เซนเนี่ยแล้วแขนไม่ยาวเหรอไม่ฮะเอาแขนปกติเลยนะฮะ เพราะว่ามันยกแขนเข้าไปเนี่ยฮะเดี๋ยวแขนจะขึ้นไปเองฮะตรงนี้ฮะ3เซนเนี่ยฮะ นะฮะ ปลายแขนจะต้องใช้ความยาวเท่าเดิมนะครับ วิธีหาผ้าเฉลียง ง่ายๆเลยหาผ้าเฉลียง ไม่รู้คลิปนี้ยาวเนาะ นะฮะเราก็หาร2นะฮะง่ายๆเลยเนี่ย จุดนี้กับจุดเนี้ยฮะ5เซนก็ 2.5 ตีเข้าหามุมนี้เลยครับ นี่ฮะแนวผ้านะฮะผ้าเฉลียงนะฮะยังไงต้องผ้าเฉลียงนะครับ ผ้าตรงไม่ได้นะครับ ถ้าผ้าตรงจีบตรงนี้ไม่สวยนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วฮะ แขนยก นะฮะหรือว่าใครจะไม่จับจีบใช้รูดเอาก็ได้ครับเป็นแขนตุ๊กตานะฮะ โอเคครับ